พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ธรรมะสู่ใจ กับ ธรรมชาติรู้ค่ะ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของความรู้ การปฏิบัติ ต้องรู้ประมาณไหน คือรู้ให้พอดี ไม่รู้มากจนกลายเป็นเอาความรู้มาถกเถียงยึดมั่นถือมั่นว่าฉันถูกฉันผิด หรือรู้น้อยจนทำให้ตัวเอง ไม่ทำอะไรเลย ไม่พยายามขวนขวาย เราต้องมาพิจารณาดูและนำความรู้ มาใช้ให้พอดีกับการ รู้มีสติรู้กับปัจจุบันขณะเป็นสิ่งสำคัญ มีสัมปชัญญะคอยตรวจตรา ให้รอบ ถ้าเราอยู่กับพุทโธ หรือลมหายใจ เท่ากับว่าเรามีเครื่องอยู่ ในการที่จะอยู่ในกายวานาคืบนี้ เราก็จะได้รับรู้สิ่งต่างๆอย่างระมัดระวังและมีสติไม่ประมาท เห็นทุกสภาวะในการได้เห็นได้ยิน ได้กลิ่นชิมรสทางอายตนะ เป็นเพียงสักแต่ว่า แค่รู้ไม่ได้หมายไม่ได้มั่น ให้เกิดความยึดถือ หลายคนที่ปฏิบัติ เอาเป็นเอาตาย จนมือแตกเท้าแตก หรือเรียกง่ายๆว่าตีนแตกนะ ก้นแตกเพราะว่านั่งสมาธิมาก เดินก็เดินมาก ไปธุดงค์หมายถึงว่า เอาการเดินเป็นความอดทน ความพยายาม ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไปไหนก็บอกว่า ไม่ได้อะไรเลย ทำไมถึง ช่วยให้ตัวเองทุกข์ ให้น้อยลงไม่ได้ มีแต่ทวีความโกรธขึ้นมา ทวีความยึดมั่นถือมั่น ก็นั่นแค่เป็นความเพียรที่ไม่ได้เอามาช่วยเหลือในเรื่องของสติปัญญา ในการละวาง โกรธก็เอาความอดทนความอดกลั้นหรือความพยายามนั้นเอามาใช้ในทางที่ เป็นอาวุธในทางที่ผิด เราพิจารณาง่ายๆว่า หากเราเอาอาวุธเนี้ยไปให้กับโจร มันก็เท่ากับว่าไปทำลายล้าง ในเรื่องผิดๆทั้งหมดเลยไปทำเรื่องผิดทั้งหมดแต่ถ้าเอาอาวุธนี้ไปให้กับตำรวจ ตำรวจก็ไปฆ่าโจรได้นะ ใช้ในทางที่ถูกต้องฉะนั้นอาวุธนี้เป็นสิ่งสำคัญ อาวุธนี้ก็เหมือนสติปัญญาเรานั่นเองนะ ในการมีอินทรีย์ในเรื่องของศรัทธาศรัทธาก็ให้ถูกที่ถูกทาง ไม่ใช่ไปศรัทธา ในสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขขึ้นมา ไปศรัทธาในสิ่งที่หลงงมงายกัน วิริยะก็ทำความเพียรให้ถูกต้องอย่าไปหนุนในเรื่องของอกุศล สติก็มีการระลึกรู้ไม่ใช่ว่าเป็นสติที่ ลุ่มๆดอนๆไปอีก สมาธิก็มีความตั้งมั่นสงบไม่ใช่ว่าสงบจนกลายเป็นไม่พิจารณาให้เกิดปัญญาขึ้นมา มีปัญญาในการแก้ไขปัญหา ลงสู่ไตรลักษณ์เป็นทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะยึดถือก็ไม่ได้เพราะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของเขา เราตั้งชื่อสิ่งนู้นสิ่งนี้ขึ้นมาจำได้ไหมรู้ขึ้นมาว่าสิ่งนี้สิ่งนี้เรียกว่า บ้านรถสิ่งของหมูเห็ดเป็ดไก่ จริงๆแล้วตัวของมันเองมันก็ยังไม่รู้มันชื่ออะไร เราก็ไปตั้งชื่อแล้วก็ไปยึดหมายไว้ ครั้นถ้ามีคนมาบอกว่าต่างจากพวกต่างจากที่เรารู้เราคิด ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีกเพราะความยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นอย่ามัว ไปเพียรจนเพียรแล้วก็ไปไหนไม่เป็น ความเพียรถูกอยู่เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเพียรในทางที่ไม่ถูก มันไม่พัฒนาเราก็ต้องย้อนกลับมาดูใหม่ว่าปัญหาเกิดจากอะไร เราเพียรถูกที่ถูกทางไหมเอาอาวุธมาใช้ในทางที่ถูกต้องที่นำพาให้เราไปในทางที่สุขไหม เราก็ต้องมาดู ลองเปลี่ยนสิ ว่าจากที่เราทำจนมือแตกตีนแตกก้นแตกน่ะ เรามาตีกิเลสให้แตกดีไหม หันกลับมาเอาความเพียรเอาอาวุธนั้นมาใช้ในการฆ่ากิเลสของตน อย่ามัวแต่ไปฆ่ากิเลสของผู้อื่นบางครั้งเขาก็ไม่ได้ทำของเขานะกิเลสนั่นน่ะเราก็ไปคาดหวังไปคาดหมายไปโจมตีไปว่าเขาอีกว่าเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ธรรมะนะเขามีไว้ให้ปฏิบัติเพื่อดูตัวเอง ว่าตัวเองด่าตัวเองให้เยอะเพื่อการพัฒนาตน แต่ส่วนใหญ่ ก็มุ่งแต่ประเด็นจะไปล้มล้างผู้อื่นไปซะทั้งหมด จนลืมมาพิจารณาที่ตน ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องอาศัย ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงสักอย่าง แต่เราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเราของเขาเราก็ยึดไปว่าสิ่งนั้นต้องไม่เปลี่ยนแปลงต้องไม่หายต้องไม่ทำลายไป โดยที่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ไม่แน่นอนทั้งหมดเลย ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าความไม่แน่นอน มีอยู่กับโลกสมมุตินี้ ให้เราไม่ประมาทไว้ก่อนถ้าเราทำสิ่งใดจงรอบคอบไว้ก่อน ทำด้วยสติระลึกรู้ อย่าทำด้วยความอยากเขาเรียกว่าตีกิเลสด้วยใช้สตินะในการตี มีสัมปชัญญะในการรู้รอบป้องกันทุกรูอุดทุกรูด้วยสตินะ อย่าไปป้อนอาหารให้กิเลสมัน มีปัญญาในการแก้ไข ไม่ใช่ว่า ปัญหาทำไมมีเยอะแยะไปหมดแก้ไม่ได้เลยก็ไม่คิดจะแก้ก็แก้ไม่ได้ เราจึงต้องมาแก้ปัญหาทีละอย่างด้วยสติปัญญา เพราะส่วนใหญ่ก็ไปลงที่สมถะแล้วก็จมอยู่ สงบอยู่อย่างนั้นพอออกมาเอาอีกแล้วทุกข์อีกแล้วไปไม่เป็นอีกมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ ฉะนั้นเมื่อมีผู้รู้ ได้มาเปิดเขาเรียกว่าเปิดกระดาษที่คว่ำให้หงายขึ้นมา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในการพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยปัญญา ปัญญาจะทำให้แจ้งนะ และรู้ตามความเป็นจริง ส่วนใหญ่เราก็บอกว่าต้องไม่โกรธต้องไม่โกรธนั่นเรากำลังฝืนความจริงแค่ใช้อาวุธในการ เขาเรียกว่ายับยั้งมันชั่วคราวเท่านั้นเองแต่เราไม่ไปแก้ที่เหตุว่าความโกรธเกิดจากอะไรดูซิว่ามีสิ่งไหนเป็นของเราบ้างไม่ว่าจะเป็นรูปนั้นตานั้น ร่างกายนั้นหรือความคิดทั้งหลายความจำทั้งหลายการปรุงแต่งทั้งหลายหรือความรู้ทางตาทั้งหลาย ถ้าใช่ของเราทำไมเราถึงบังคับเขาไม่ได้ ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะทำไมเราบังคับตาไม่ได้ว่า ตาอย่าบอดนะตาอย่าเคือง ตาอย่าเป็นนู่นเป็นนี่นะ ตาต้องเป็นเหมือนเดิมเราบังคับไม่ได้เลยนะเนื่องจากว่าทุกสิ่งเป็นสมมุติ ที่เป็นไปตามธรรมชาติแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้นถ้าเราจะตี เขาเรียกว่า จะตีจะให้แตกเนี่ยอย่าไปเน้นมุ่งเน้นแค่ตีนแตกเท้าแตกก้นแตก ตรงนั้นสมควรอยู่ที่จะต้องทำเริ่มปฏิบัติก็ต้องสร้างภูมิก่อน มีความอดทนมีความวิริยะอุตสาหะ สุดท้ายแล้ว เราจะใช้เครื่องมือเหล่านั้น ไปในทางไหนต่อตันอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่เป็นก็ต้องมาแก้ไขโดยการที่มีสติปัญญาในการพิจารณาโดยเอากำลังเหล่านั้นที่เราทำมาอดทนวิริยะอุตสาหะมาช่วยหนุนในด้านของ สัมมาทิฏฐิ เพราะส่วนที่เราเอาไปสงบนิ่งอยู่เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เช่นมิจฉาสติมิจฉาสมาธิ เราจึงต้องเอามาเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิในมรรคองค์8นั่นเอง โดยมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ มีสัมมาสังกัปโปดำริชอบคิดชอบ สัมมาวาจาเป็นคำพูดที่ชอบ เป็นคำพูดที่ทำให้คนสบายใจ ไม่ใช่เป็นคำพูดที่บาด พูดไปกรีดบาดหัวใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา พูดไปก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้มีความสุขเพิ่มขึ้น เราก็ต้องมาเปลี่ยนนะ มาพิจารณาตัวเองว่าทำไมเราถึงพูดออกมาเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่น่าจะพูดเป็นอย่างนั้น แต่ก็ยังกลับพูดให้คนอื่นเขาเศร้าหมองจิตใจไปอีกเนาะ ไปโดนคนจิต ละเอียดขึ้นมาจิตใสขึ้นมาเป็นกรรมทางวาจาอีก เห็นไหม เราก็ต้องระมัดระวังด้วยสติปัญญา ในการเบรกห้ามล้อยับยั้งด้วยนะ สัมมากัมมันโต เป็นเรื่องของการงานชอบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามเนาะ อาชีพชอบ สัมมาอาชีโว มีอาชีพที่สุจริต ถ้าเป็นนักบวชก็ทำหน้าที่ไป จงกรมทำสมาธิ เจริญสติเจริญปัญญาไป สัมมาสติ สัมมาวายาโมมีความเพียรชอบ เพียร เอาสิ่งที่เป็นกุศลทำให้เกิดขึ้น รักษาเอาไว้ สิ่งที่เป็นอกุศลเคลียร์มันออกไปอย่าให้มันเกิด สัมมาสติมีความระลึกรู้ ระลึกชอบ อยู่กับปัจจุบันขณะ หายใจก็รู้ หายใจเข้ารู้ ออกรู้ เดินอยู่ก็รู้ นั่งอยู่ก็รู้ รู้อย่างไม่ยึดถือ รู้ให้พอดี รู้ให้สบายๆ ด้วยพุทโธนะ สัมมาสมาธิมีความตั้งมั่นชอบ มีความสงบเป็นบาทฐานแห่งความเป็นปกติในการเป็นฐานแห่งการพิจารณา ด้วยปัญญา ไปสู่ไตรลักษณ์ในการเห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเช่นนั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจิตที่ไม่รู้ ไปให้คุณค่าความหมายว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรแม้แต่ชื่อของตัวเองก็ยังไม่รู้ แต่ว่า ด้วยความที่สมมุติเขาตั้งชื่อขึ้นมา แล้วเราก็ไปหมายมั่นว่าสิ่งนั้นต้องเป็นจริงอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา ด้วยการคาดเดาด้นเดานะ กลายเป็นจิตที่กลับกอกกิ้งไปกิ้งมาเพราะไม่ตรงตามจริงแห่งปัจจุบันจึงต้องมาหยุดเพื่อมารู้ปรับสมดุลให้พอดีระหว่างความสงบและการพิจารณา แก้ไขปัญหาไปทีละอย่าง อย่าเอาปัญหามาทับซ้อนกันจนกลายเป็นดินพอกหางหมู อย่าไปคิดว่ามันเยอะเกินไปมันยากเกินไป ทำเลย ลองทำเสียเดี๋ยวนี้ มันจะแก้ปัญหาด้วยการระลึกรู้กับปัจจุบันแก้ไขปัจจุบันทีละอย่าง อันไหนที่มันเกินก็สามารถบอกไปด้วยสัมมาวาจาว่าขอเบรกก่อนขอทำอันนี้ สามารถจัดแจงตัวเองได้ด้วยการนำความรู้ทั้งหลายที่เราร่ำเรียนมา นะทางธรรมนี่แหละเป็นการร่ำเรียนมาเพื่อความละวางความยึดมั่นถือมั่น อีโก้ก็เอามันลดลง อย่าไปยึดถือคำว่าสร้างภาพไว้ ทำให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่พึงกระทำ ไม่อยากมีหนี้ก็ลดหนี้โดยการขายสิ่งของต่างๆที่พอขายได้ ก็นำไปใช้หนี้ปรับมาให้เป็นพอดีกับการใช้ชีวิตอย่าไปยึดถือหรือว่า เป็นโขนเขาเรียกว่าหัวโขนนะ ก็กลายเป็นว่า ทุกข์แทบแย่ แต่ก็ยังอุ้มแบกเอาไว้แบกของหนักมันก็หนักไปก็ทุกข์ไป เราก็ต้องมาใช้สติปัญญานะ ทุกคนทุกข์จึงเข้ามาหาแสวงหาเพื่อการดูว่าอะไรเป็นเหตุนะเราจะต้องเดินแบบไหนยังไงเมื่อเดินรู้ทางเดินแล้วถ้าไม่ปฏิบัติทางมรรค ไม่เดินสักทีก็เท่ากับว่าแบกความรู้อย่างเดียวก็แก้ไขไม่ได้ฉะนั้นหลายคนที่ปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรบอกว่า คลายทุกข์ไม่ได้สักทีเพราะว่ามัวแต่รู้รู้ทุกเรื่องถามอะไรรู้หมดแต่ว่าไม่สามารถละได้เพราะว่าไม่ปฏิบัติเพื่อสู้กับตนเองยับยั้งความรู้สึกของตนเองพัฒนาตนเองโดยการอย่าไปทำตามกิเลสของตน พยายามอย่าทำตามความอยากให้เป็นไปตามสติปัญญารู้ณปัจจุบันมีสัมปชัญญะรู้เรารู้เขาเราไม่ชอบสิ่งนี้คนอื่นก็ไม่ชอบเช่นกัน เราชอบสิ่งนี้ก็ให้ของดีกับคนอื่นของเสียเราไม่ให้ ถ้าเรามัวแต่เอาของเสียให้ผู้อื่นกรรมก็จะ เขาเรียกว่ากรรมก็จะตีกลับเราอีก ให้เราเป็นบุคคลที่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อถือ พูดไปก็พูดแต่ทำให้เขาล้มกันล่มความรู้สึกดีๆกันนะ ฉะนั้นเราก็ต้องสร้างสติปัญญาการสำรวมกายวาจาใจ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราพึงกระทำ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความตั้งมั่นตั้งใจ มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว จะทำอะไรก็อย่าทำไปแบบ ล้มๆไปแล้วก็ไม่เอาแล้ว ทำไปนิดนึงไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่สู้ เราต้องสู้นะถ้าเราจะไปทางแห่งมรรคผลนิพพานในการที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานคือการดับเครื่องเสพแทงได้ เราต้องมีอินทรีย์ที่แก่กล้านั่นคือฝึกอยู่ที่ตนเอง ทำความเพียร เดินก็เอาเดินให้จริง มันจะแตกก็ให้มันแตก แต่ว่าแตกแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะว่าทำไปก็ขอให้ได้ได้ตัวละทุกข์นะไม่ใช่ตัวสร้างอันนี้ทำแล้วสะสมไปโอ้โหแตกครั้งที่หนึ่งแตกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ได้แต่แค่ความเพียรเท่านั้น เราก็ต้องมาเพิ่มให้เป็นสัมมาวายาโมนะไม่ใช่มิจฉาวายาโม เป็นการทำไปเพื่อยึดมั่นถือมั่นเอาเขาเรียกว่าเอาคะแนนเอาชั่วโมงบินชั่วโมงการปฏิบัติความยึดถือ มาข่มกันอีกอันนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพื่อมาว่ามากล่าวขานกันอีกว่าเธอทำได้น้อยฉันทำได้มากอันนั้นก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ในการละกิเลสตัณหาอุปทานใดๆได้เลย ฉะนั้นอย่าให้มันแตกเปล่าจงทำกิเลสนี้ให้มันแตกด้วย ทำสติปัญญาอย่าให้สติปัญญามันแตกอีกฉะนั้นเราต้องเอาสติปัญญามาตีกิเลสให้มันแตกนะ ไม่ใช่กระจัดกระจายไปหมดทำอะไรก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักทีกับการคิด ในการมีสติในการเดินรู้นี่นะ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเพื่อการละวางความยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ก็จะน้อยลงไป ก็เป็นทางเดินแห่งมรรคมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลาง กลางแบบไม่ไปติดซ้ายติดขวา ไม่ใช่ว่าปล่อยไปเลยหรือไม่ใช่ไปยึดแบกหามไว้เลยอันนั้นก็ไม่ใช่ จงมีสติปัญญารู้แบบพอดี พอดีแบบไม่มากและไม่น้อยมีสมดุลที่พอดีด้วยสมถะและวิปัสสนา มีสมาธิฐานที่พอดีไม่ใช่ไปจมดิ่งแห่งการ กดทับเอาไว้ หรือไม่ใช่มีปัญญาอันนี้ปัญญาทางโลกอีกคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้หาเหตุผลแต่ก็วางไม่ได้นั่นก็ไม่ใช่ปัญญาทางธรรมปัญญาทางธรรมเป็นเรื่องของการละวางความยึดมั่นถือมั่นภพชาติก็จะน้อยลงภพชาติน้อยลงเพราะทุกข์น้อยลงเพราะเราไม่ไปยึดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจที่เกิดจากการสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ทั้งหลายก็ก่อเกิดความรู้สึกขึ้นก็ไม่ยึดในความรู้สึก เห็นทุกอย่างเป็นเพียงสักแต่ว่าไป สักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าความรู้สึก พอใจก็รู้ไม่พอใจก็รู้ไม่ใช่ว่าจะเอาพอใจอย่างเดียวสุขอย่างเดียวปฏิเสธความไม่พอใจหรือความทุกข์ไป สิ่งไม่ได้มาก็อยากจะให้ได้มาอันนั้นเป็นเรื่องของตัณหาหมดฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจความจริง แล้วให้เป็นวิชาที่ถูกต้องเป็นวิชา ของธรรมชาติตามความเป็นจริง อวิชชาก็ค่อยๆสำรอกออกไป เราก็จะเท่ากับว่าเราเดินตามมรรคได้ถูกทาง ทางเดินมัชฌิมาปฏิปทาด้วยศีล สมาธิ ปัญญา นะ ในการแก้ไข พัฒนาตนให้เป็นบุคคลใหม่มีอุปนิสัยใหม่ มีการกระทำใหม่ๆที่ดีๆขึ้นมา มีคำพูดที่ดีสำรวมวาจา มีใจที่คิดแต่เป็นสิ่งที่เป็นกุศล พยายามเคลียร์อกุศลออกไปอยู่ทุกๆขณะอย่างน้อย ให้ระลึกถึงคุณงามความดี แต่จะให้เหนือนั้นก็คือไม่ยึดในความดีจนทำให้แบกหามแล้วก็ทุกข์ไปได้อีกว่าพอเกิดเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกับทุกข์ไปอีกว่าเราเป็นคนทำไม่ดีหรือสิ่งไม่ดีเกิดกับเราแล้วเพราะไปคิดว่า เกิดขึ้นกับเรา ลองหันกลับมาดูว่า เรามีที่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของธรรมภายใน ทางสมมุติเหมือนกับเราจะมีตัวตนจริงมีพ่อมีแม่พี่น้องมีบ้านรถสิ่งของ อันนั้นก็ว่าไปตามสมมุติแต่เรื่องของจิตผู้มีธรรมจะมองสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียง สักแต่ว่าหรือเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เที่ยงล้วนแล้วเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทนอยู่ได้ยากไม่มีตัวตนอยู่จริงในจิต มองเห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังเปลี่ยนแปลงจนตั้งแต่ แยกเขาเรียกว่า ถ้าแยกชิ้นส่วนรถก็เป็นแค่อะไร อะไหล่รถยนต์ เป็นพวงมาลัยเป็นล้อเป็นกระบะเป็นกระจก ก็เรียกไปตามสมมุติว่ากันแต่เมื่อรวมกันขึ้นมาแล้วเราจำได้ว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่ารถ ขั้นถ้ามีคนบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรียกว่าเรือทุกข์ใจอีกแล้วเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นเขาจะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะแต่ให้เรารู้ในจิตว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะรถจะเรือจะคนสัตว์สิ่งของ ต้นไม้ใบหญ้าทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีตัวตนอยู่ในจิตเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงเมื่อเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่ทุกข์ เพราะเรามีแค่อาศัย แต่ไม่ได้หมายมั่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเราเป็นของเราแล้วก็จะทำพาให้เราทุกข์ใจไปได้ นะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาตามเหตุผลตามเหตุปัจจัยแห่งสติปัญญาธรรม มีสติระลึกรู้แนบจิตอยู่เสมอ ด้วยศีลสมาธิปัญญาก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยเทอญสาธุเจริญในธรรมค่ะ